ก็ได้จะได้สนุกสนุกนะ จ้าหนึ่งสองสาม
ผัดซีอิ๊ว
ไข่เจียวหมูสับ
อะไรอีกอะ พะแนพะแนงหมู
อ่า
เออ เอายากเลย อะไรวะ ราเมง
บิงซู
อุ้ยอุ้ย
สลัด
ไม่จบ
ซอสสลัด ซีซ่าสลัด
โอ้ยอะไรเนี่ย แกงแกง แกงสมุ แกงส้มไข่ปลาริวกิว
ขนมขวนขนุนขนุนเขียวเขียวหวาน ขนม
แตกเลย
โคนโคนอะไรวะ
แม่
ข้าวข้าวอะไรวะ
เอาไข่ข้น
ข้าวไข่ข้น
อะไรต้มขาไก่บอก เขาทำอะไร
ต้มต้มซุปต้มต้มซุปกระดูกอ่อน ต้มแซ่บกระดูกอ่อน ต้มแซ่บ
ลูกชม
ลาบ ลูกโป่ง
แพนเค้ก
มักกะลีผล มามักกะโรนี โอ้ย
เอาเลยแตกเลย อะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
อะไรอะ
ตบ
เอ้ย